มาหยอดเหรียญให้อาหารปลานะครับ
แล้วข้ามฝั่งไปทำงาน
อ่า โอ้ อ่ามาทำบุญหน่อยนะครับแบ่งปันอาหารปลา วันนี้นะครับ
ได้เยอะเลย
โอ้ล้นนะเนี่ย
ไหนดูซิ
ไป
โอเค
ให้อาหารปลาด้วยกันนะครับ
ไปเดิน อุ้ยนกเยอะเลย
เยอะยัง ลุงแกก็มาให้อาหารปลา
อืม ลุงก็มาให้อาหารปลา อู้เยอะเลยปลา
การแบ่งปันนะครับ โอ้
ตัวใหญ่มาก
ครับแบ่งปันอาหารนะครับ
ตัวใหญ่จริงๆ
มาเยอะเลยทีนี้
คุณลุงก็มาให้อาหารปลา นกเยอะแยะเลย นกก็มากินอาหารด้วยนะคะ
เยอะนะครับปันสบายนะครับ อ่ะให้ยายยายการมั่ง เอาเอ้ยเอ้ย เยอะเลยนะครับปลา
อืม
สวายนะครับการแบ่งปันอาหารอ่าให้เขาได้ อิ่มท้องนะครับ คือการทำบุญอีกแบบหนึ่งนะครับ
อ้าปากเลย
แบ่งปันอาหารเพื่อนร่วมโลกของเรานะครับ เยอะเลยนะครับ คลองตรงนี้จะเป็นเขตอภัยทานนะครับ รอบข้างตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ โอ้สะพานข้ามคลอง
อร่อยไหม โอ้ยพ่อพ่อตะแคงกินเลย
เยอะเลย
ปลาเยอะมาก
ขอกินหน่อยบอกกูฝั่งนู้น นี่นะครับ ปลาตรงไหนเขามีอาหารแหล่งอาหารเขาก็จะมาชุกชุมอยู่นะครับ
เป็นเขตอภัยทานไง
มันเป็นเขตอภัยอภัยทานคือเขตวัดนั่นเองนะครับ ถ้านอกจากวัดไปแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ บางทีก็เห็นคนนั่งตกปลาก็มีเลยวัดไปหน่อยนึง <laughs>
บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้าดีเนาะ
ครับ
โอ้ม่วงเฮ้ยไอ้นั่น ลูกอะไรอะพ่อ
ฝั่งนู้นก็จะเป็น บ้านเขามีสวน มีต้นมะม่วง
ต้นนกยูงสวยด้วย
นะครับ โอเคครับผมอ้าวหมดอาหารก็เงียบเลย